สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการแปลงค่าของเลขฐาน จากโจทย์ที่ให้มานะคะ เราจะแปลงเลขจากฐาน 8 ให้เป็นฐาน 10 โดยมีวิธีทำดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการแยกตัวเลขออกจากกันนะคะ โดยการนำไปคูณตัวเลขฐานของมัน 6 คูณ 8 บวก 4 คูณ 8 บวก 7 คูณ 8 หลังจากนั้นใส่เลขยกกำลังจากด้านขวามือ ก็จะเป็น 0 1 2 ต่อไปให้นำตัวเลขมาคูณกัน 6 คูณ 8 ยกกำลังสองคือ 8 คูณกัน 2 ครั้ง 8 8 64 บวก 4 คูณ 8 กำลัง 1 คือ 8 1 8 บวก 7 คูณ 8 กำลัง 0 ได้ 1 ขั้นตอนต่อไปให้นำผลลัพธ์ที่ได้มาคูณกัน 6 คูณ 64 ได้ 384 บวก 4 คูณ 8 ได้ 32 บวก 7 คูณ 1 ได้ 7 จากนั้นให้นำผลบวกของเมื่อกี้มาบวกรวมกัน จะได้ผลลัพธ์คือ 423
Scrolling patiently. It's all the same to me.
สุดท้ายเป็นการเขียนคำตอบ คำตอบที่ได้คือ 423 ฐาน 10 เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับการแปลงค่า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ